เรื่องประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ทีทู สวัสดีครับเด็กๆ ทีทูมาคราวนี้มีงานประดิษฐ์ที่มีประโยชน์มาให้เด็กๆทำอีกแล้ว ของประดิษฐ์ชิ้นนี้ทำจากเชือกฟาง เชือกฟางไม่ได้มีไว้มัดของอย่างเดียวนะน้องๆ แต่ยังทำเจ้าสิ่งนี้ได้อีกด้วย นี่คือ ไม้ปัดฝุ่นเชือกฟาง มาดูอุปกรณ์และวิธีทำในหน่วยความจำทีทูได้เลย อุปกรณ์ก็คือ เชือกฟางสีต่างๆ ไม้ซาง กรรไกร และก็ต้องมีส้อมด้วยนะครับ เด็กๆ มาเริ่มทำกันเลย ขั้นแรก เด็กๆ ต้องตัดเชือกฟางสีต่างๆ ยาว 24 นิ้ว 1 เส้น และยาว 7 นิ้ว 60 เส้น ขั้นต่อมาเด็กๆ ต้องทบเชือกฟางเส้นที่ยาว 7 นิ้ว แล้วทำห่วงผูกกับเส้นที่ยาว 24 นิ้ว ผูกไปเรื่อยๆ จนยาวเท่ากับ 12 นิ้ว ต้องเว้นด้านปลายไว้ผูกกับไม้ด้วยนะครับ เด็กๆ จากนั้นก็คลี่เชือกฟางแต่ละเส้นให้แผ่ออก ใช้ส้อมสางเส้นเชือกฟางให้เป็นเส้นเล็กๆ แบบนี้นะครับ แล้วเด็กๆ ก็นำเชือกฟางที่สางเป็นเส้นเล็กๆ แล้ว ผูกติดกับไม้ซางทีละสีต่อกัน จะออกมาสวยงามแบบนี้ หรือถ้าทำสีเดียวก็ผูกต่อกันเป็นเส้นยาวๆนะครับ เด็กๆ ลองทำตามที่ทีทูบอกดูนะ จะได้มีของใช้จากฝีมือเด็กๆเองไงล่ะ วันนี้ทีทูลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ